เมื่อวานนี้ CEO ของ Microsoft มาเยือนไทยพร้อมประกาศเตรียมจัดตั้ง Data Center เป็นแห่งแรกของไทยนะครับ คุณธรณินทร์ไทยจะได้อะไรจากการจัดตั้ง Data Center บ้างครับ
นอกจากจะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้ามาในประเทศแล้วนะครับ ยังเป็นโอกาสที่จะพัฒนาศักยภาพของคนในประเทศด้วยครับ คุณผู้ชมครับ เป็นโอกาสที่ไม่บ่อยนักนะครับ ที่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จะเดินทางมาไทยครับทำให้การเดินทางของสัตยา นาเดลล่า CEO ของ Microsoft เป็นที่สนใจไม่น้อยนะครับ อย่างนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างเป็นทางการ เปิดทำเนียบเชิญสัตยา นาเดล่ามาที่ทำเนียบเลยนะครับ CEO ของ Microsoft ก็ขึ้นเวทีเปิดงานของบริษัทครับ พร้อมเปิดข้อมูลสำคัญนั่นก็คือการจัดตั้ง Data Center แห่งแรกในประเทศไทย เป็นศูนย์ข้อมูล Azure นะครับ แพลตฟอร์มสำหรับผู้ใช้บริการ Microsoft เป็นความชัดเจนล่าสุดของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำที่จะเข้ามาปักหมุดบ้านเรานะครับ Data Center ก็คือคลังเก็บข้อมูลดิจิทัลนะครับ เป็นความจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสำหรับบริษัทขนาดใหญ่ที่มีผู้ใช้บริการทั่วโลก อย่างเช่นภาพที่เราอัปโหลดในโซเชียลมีเดียครับ Facebook Instagram หรือว่า X คลิปวิดีโอบน YouTube TikTok สิ่งที่เราเห็นบนหน้าโซเชียลมีเดียนั้น ผู้ให้บริการก็จะเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ใน Data Center นะครับ ผู้ที่มีทุนสูงแล้วก็มีผู้ใช้มากนะครับ ก็จะมี Data Center เป็นของตนเองในระดับ Hyperscale หรือว่าสามารถรองรับข้อมูลได้มหาศาลเลยครับ โดยการเก็บข้อมูลผ่านคลาวด์ในปัจจุบัน หรือว่าฝากทางออนไลน์ก็เป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ เนื่องจากสะดวกไม่ต้องดูแลอุปกรณ์เอง ไม่เปลืองพื้นที่ในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ครับ บริษัทใหญ่หลายแห่งต่างก็มีพื้นที่ เก็บข้อมูลเป็นบริการนะครับให้กับผู้ใช้ยิ่งคนใช้มากขึ้น ก็ยิ่งต้องการ Data Center มากขึ้น หากอยู่ในพื้นที่ก็จะทำให้สะดวกในการ ใช้งานสำหรับผู้ให้บริการและก็ผู้ใช้บริการด้วยครับ การตั้ง Data Center นะครับก็เป็นเหมือนกับการสร้างห้องเช่าเก็บข้อมูลดิจิทัล แต่ต้องวางระบบอย่างดีนะครับ มีพลังงานที่รองรับสถานที่ที่เหมาะสมกำหนดอุณหภูมิที่ช่วยรักษาระบบให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา และไทยจะได้อะไรจากการที่มี Data Center มาตั้งอยู่นะครับ อย่างแรกเลยครับ กระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ซึ่ง เป็นความต้องการอย่างมากที่อยากจะพัฒนาในด้านนี้นะครับ รวมถึงยังต่อยอดไปการพัฒนาอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย เช่น AI และก็พลังงานทางเลือกนะครับ และสุดท้ายครับ การที่บริษัทขนาดใหญ่ส่งผู้เชี่ยวชาญมาก็จะเป็นโอกาสที่จะได้ส่งต่อความรู้พัฒนาทักษะให้กับบุคลากรในประเทศด้วยนะครับ ขณะนี้ไทยมี Data Center อยู่หลายแห่งนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพก็มีหลายขนาดด้วยกันครับ และถ้าดูตอนนี้นะครับเป็นความพยายามของรัฐบาลครับที่ต้องการจะดึง บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับที่จะมาตั้ง Data Center อย่างเช่นตอนนี้นะครับมี 3 บริษัทนะครับ Amazon Web Service ครับ Google Cloud แล้วก็ Microsoft ก็คือบริษัทล่าสุดที่มีข่าวออกมานะครับ การที่ มี Data Center นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI จัดให้กิจการ Data Center เป็นกิจการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลได้รับสิทธิประโยชน์ระดับ A1 นะครับหากทำตามเงื่อนไขก็จะได้รับการยกเว้นภาษี นิติบุคคล 8 ปีไม่จำกัดวงเงินครับยกเว้นอากรขาเข้าเครื่องจักรยกเว้นอากรวัตถุดิบเพื่อวิจัยและพัฒนายกเว้นอากรวัตถุดิบเพื่อผลิตส่งออกนะครับและก็สิทธิประโยชน์อื่นๆด้วยที่ไม่ใช่ภาษีก็เป็นแรงจูงใจที่ต้องการเชิญให้นักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติหันมาลงทุนด้านนี้นะครับ ปัจจุบัน Data Center ของ Microsoft ก็มีหลายแห่งทั่วโลกนะครับจากประกาศล่าสุดก็จะทำให้จุดเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยครับเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งสำหรับ Data Center และไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับที่ Microsoft เข้ามาลงทุนและก็ประกาศแผนครับก่อนหน้านี้ครับ สัตยานาเดล่าเดินสายทั่วอาเซียนเลยนะครับ3ประเทศเริ่มจากอินโดนีเซียนะครับก็ประกาศที่จะเตรียมลงทุนคลาวด์และ AI มูลค่าประมาณ 60,000 ล้านบาทก่อนที่จะมาไทยและวันนี้ครับสดๆร้อนๆเลยที่มาเลเซียประกาศลงทุนประมาณ 80,000 ล้านบาทสร้างโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีคลาวด์และ AI เช่นกันส่วนไทยก็ยังไม่มีรายละเอียดตัวเลขออกมานะครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ครับนี่ก็สะท้อนภาพของการพัฒนาเทคโนโลยีเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับยังมีช่องว่างที่ให้ขยายและก็เติบโตอย่างมากที่สำคัญครับคุณพงศทัศน์ครับก็คือมาตรการและก็การส่งเสริมให้พัฒนาทักษะสำหรับบุคลากรในประเทศด้วยครับ
ขอบคุณคุณธรณินนะครับ
ขอบคุณครับ